ต้องบอกว่า one link มันเป็นยังไงนะครับ มันก็เหมือน four link แหละแต่มันแค่มีคานทดสอบหลัก aerodynamic เนี่ยเขาทำมาดีแล้วว่าลมมันต้องวิ่งอย่างนี้ผ่านตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปบนนี้แล้วก็ไปเลยแต่เมื่อเราเอากันสาดมาใส่คุณผู้ชมแต่ข้อเสียคือไม่ทนรั่วง่ายนะครับแล้วก็ลุยไม่ได้เยอะมากอันนี้มันแล้วก็กล่องเรดาร์ที่เป็นกล่องควบคุมก็คือให้รถมันขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างอย่างคันลูกค้าอยากซื้อแต่เซลล์ไม่อยากขายนะคือไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะครับแต่อยากให้ลูกค้าเนี่ย ได้ไปลอง feeling ดูก่อนเพราะพี่เขาอะแล้วสังเกตดูว่าช่วงบริเวณนี้มันจะโล่งๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาใช้ในส่วนตัวพัดลมไฟฟ้า สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้วันที่ 25 เดือนเมษายน 2568 นะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นรถต้องบอกว่าการซื้อรถในทุกวันนี้นะครับ มัน worldwide ไปแล้วเราจะซื้อจากที่ไหนก็ได้นะครับอย่างเช่นรถคันนี้เลยนะสั่งตรงมาจากรัฐโอไฮโอนะโอไฮโอนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาคือแปลกนะผมขายคนอเมริกาเยอะมากนะเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่อเมริกานะครับทั้งคนอเมริกาจริงๆที่เป็นฝรั่งจริงๆกับคนไทยนะครับอันนี้ก็เป็นรถของพี่แนทนะครับสั่งจากอเมริกาเลยคือเขาเนี่ยต้องกลับมาที่ไทยนะครับปีหนึ่งประมาณ 3-4 เดือนนะครับแล้วการกลับมาไทยเนี่ย ก็เขาเรียกว่าพอกลับมาก็ไม่มีรถไงต้องไป เช่ารถนะเช่ารถซึ่งการเช่ารถ4 เดือนเนี่ยมันเป็นเงินค่อนข้างเยอะนะครับก็เลย ซื้อเอาเลยแล้วกันนะเอาซื้อเป็นเงินสดเลยหารถสักคันหนึ่งที่มันจะพร้อมลุยไปได้ทุกที่แล้วการที่เวลาที่พี่เขาอยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็ใช้รถที่เป็นแบบแบรนด์ฟอร์ดอยู่แล้วนะครับก็เลยเลือกมาจบที่เอเวอเรสต์ซึ่งจริงๆพี่เขาเนี่ยก็สามารถซื้อรถที่มันเป็นพวกแบบตระกูลแบบขับ4อะไรก็ได้นะครับแต่ความเป็นจริงที่เขาเดินทางเขาก็บอกว่าขับ2ก็เพียงพอแล้วนะครับก็เลยมาจบที่ Everest Sport Pack คันนี้นะครับคันนี้ราคา 1,585,000 บาทยังไม่รวมตกแต่งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งคันนี้ถ้าเรามองเนี่ยต้องบอกว่าสีเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นสีที่มันไม่มีอยู่ในสารระบบของ Ford เลยนะครับซึ่ง รถเดิมๆของพี่แนทคือสีดำนะครับคันนี้และเป็นสีดำด้าน ถ้าบางคนจะบอกว่าเป็นสีเทาดำมันก็ไม่ใช่นะเพราะเทาดำคือคันที่อยู่ข้างๆตากล้องเรานี้นะครับคันนี้คือสีเทาดำนะครับนะสีเทาดำ นะ อันนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ซึ่ง ดำด้านเนี่ยต้องบอกว่ามันต้องเป็น คนที่ชอบจริงๆนะเพราะว่าต้องบอกว่าดำด้านเนี่ยมันค่อนข้างจะเลอะง่ายด้วยแค่เราเอามือเนี่ยไปแปะไปจับอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือเราไว้ให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบได้แล้วนะครับทีนี้ก็จะพาไปดูความรู้จักกับรถรุ่นนี้กันก่อนนะครับ คันนี้เป็น Everest 2,000 นะเครื่อง 2,000 ให้กำลังแรงม้า170 แรงม้าเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ แล้วต้องบอกว่าเครื่อง Ford จริงๆแล้วเครื่อง Ford มีเพียงแค่2เครื่องนะใน Everest คุณผู้ชมมีแค่ 2,000 และ 3,000 นะครับแต่เครื่อง 2,000 เนี่ยจะมี2ตัวคือแรงม้า210 แรงม้า10 เกียร์กับ6 สปีดซึ่งมี ตัวนี้นะก็คือเป็นเทอร์โบ1ลูกมันมีเทอร์โบ1ลูกกับ2ลูกให้เลือกเท่านั้นนะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นเทอร์โบในส่วนของตัวเทอร์โบเนี่ยเป็น2ลูกคุณผู้ชม ตัวเทอร์โบตัวนี้นะครับควบคุมการทำงานโดยระบบที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์เราจะมีเห็นอยู่บริเวณนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าภาษาคนเล่นรถอ่ะเขาจะเรียกว่า boost ติดไว boost ติดง่ายสมัยก่อนเนี่ยต้องมานั่งแบบเขาเรียกว่าปรับคลีปรับอะไรเทอร์โบสมัยนี้นะครับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันปรับให้เรียบร้อยแล้วแล้วตัวนี้เป็นเบรก electronic brake booster ด้วยครับตัวนี้เห็นไหม ถ้าเราเห็นนะครับจะเป็น electronic brake booster มันจะไม่ใช่ปั๊มลมละปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตที่ไม่เพิ่มแพ็กเกจครับจะเป็นในส่วนของตัวเบรกที่มันเป็นปั๊มลมนะครับตัวนี้มันเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับซึ่งทำไมต้องเป็นไฟฟ้าต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าเราสังเกตเห็นจะมีตัวสีเห็นไหมสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูเนี่ย ไอ้พวกนี้คือตัวแทนของแต่ละล้อคุณผู้ชมนะครับเมื่อรถเนี่ยมันมีอาการเขาเรียกว่าล้อบนอาจจะอยู่บนถนนนะล้อหลังอาจจะอยู่ที่บริเวณทรายอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการปล่อยเบรกเนี่ยในแต่ละโหมดเนี่ยไม่เท่ากันนะครับทำงานควบคู่กับกล่องตัวเรดาร์ด้านหน้าคือตัวนี้จะมีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วยโหมดปกติโหมดถนนลื่นพวกนี้นะครับแต่ละโหมดจะทำงานไม่เหมือนกันในการจ่ายน้ำมันเบรกนั่นเองนะครับทำให้การเบรกเนี่ยมันมีความเสถียรยิ่งขึ้นจริงๆแล้วพี่เขามีโจทย์นะคือเขาจะใส่เบรกนะเขาอยากใส่เบรกนะครับแต่ด้วยความที่ผมเป็นเซลล์ผมก็ขี้เกียจขายเบรกให้ลูกค้านะครับก็เลยบอกว่าพี่ไปใช้ก่อนนะไปใช้ก่อนนะไปใช้ดูก่อนว่ามันเพียงพอไหมนะครับต้องเป็นคำตอบที่ตัวเรานะครับถามว่าเราเป็นเซลล์เราก็อยากขายแหละเพราะว่ามันได้เงินใช่ไหมแต่ว่า เราก็อยากให้ลูกค้าลองนะครับว่าพี่ไปลองก่อนว่าการใช้งานของพี่เนี่ยที่พี่บอกว่าพี่จะเอาไปเที่ยวจังหวัดตากไป ดอยสอยมาลัยไปอะไรของพี่เนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังนะครับเราใช้เดิมๆไปก่อนเนาะให้รู้ตอนแรกก็จะยกสูงเลยบอกว่าพี่อย่าเพิ่งเลยผมขี้เกียจทำนะฮะเอาเดิมๆไปก่อนนะเป็นไงนะครับลูกค้าอยากซื้อแต่เซลล์ไม่อยากขายนะคือไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะครับแต่อยากให้ลูกค้าเนี่ย ได้ไปลอง feeling ดูก่อนเพราะพี่เขาอะอยู่อเมริกาต้องบอกว่าคนที่อยู่อเมริกานะครับได้ขับรถดีๆในราคาเท่านี้ คือเขาอยู่ที่นู่นน่ะเขาขี่ F150 น่ะในราคาที่ แพงกว่าตัวนี้นิดเดียวคือขี่รถดีมาแล้วผมเลยบอกว่ามาขี่รถพวกนี้ดูบ้างมาขี่ดูก่อนนะครับถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปยกกันทีหลังเดี๋ยวค่อยมาใส่เบรกทีหลังเพราะว่าเราก็ยังต้องค้าขายกันอีกนานอยู่แล้วนะครับนะก็จะให้ลูกค้าเอาไปใช้ดูก่อนนะทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของตัว Ford นะครับตัวเนี้ย 2,000 เนี่ยมันพอแล้วนะพอแล้วแหละนะเพราะพี่เขาบอกว่าโจทย์เขาคือไม่ได้ขี่อะไรไวมากนะ107 108ไม่มีทางอาจจะขี่อยู่ประมาณ104 150ก็เอาอยู่นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ เขาจะมีการวางเครื่องเข้าไปลึกลงข้างในนะครับของ Ford เป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับทั้งตัวที่ขายในไทยและขายที่ต่างประเทศการวางเครื่องแบบนี้มันข้อดีคือ1แหละจุดศูนย์ถ่วงของตัวเครื่องเนี่ยมันจะอยู่บริเวณหัวโช้คด้านหน้าพอดีทำให้เวลารถเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า Balancing ที่ดีนะครับแล้วก็เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ได้ชนกระแทกไปจนถึงตัวเครื่องทำให้เราสามารถที่จะเอารถเนี่ยเอาไปจอดที่ปลอดภัยแล้วก็เอาไปเคลียร์กันอะไรข้างๆทางกันนะครับแล้วในส่วนตัวแบตเตอรี่คุณผู้ชมแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะครับซึ่งทุกวันนี้หลายๆคนหลายๆคอมเมนต์ก็จะบอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันมีราคาแพงและนู่นนั่นเดี๋ยวจะบอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เขาใช้เป็น AGM แทบจะทุกค่ายนะครับแทบจะทุกค่ายใช้แบรนด์นี้หมดเพราะว่า AGM เนี่ยหนึ่งมันจ่ายไฟได้ลึกนะและเก็บไฟได้นานกว่านะครับประกอบกับของ Ford เนี่ยตัว alternator หรือว่าไดชาร์จนะครับตัวนี้เนี่ยไดชาร์จที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะเป็นไดชาร์จที่มีขนาดถึง250 แอมป์คือมันใหญ่ที่สุดในบรรดารถประเภทนี้ที่ขายในไทยนะถ้าเรานับมีอะไรมั่งก็มี Fortuner มี MU-X อะไรเงี้ยนะอันนี้ใหญ่สุดแล้ว250 แอมป์คือใหญ่มากๆนะครับแล้วตัวกล่องควบคุมเนี่ยการเก็บของ Ford นะครับเขาบอกว่าเขาลุยน้ำได้80 เซนสังเกตดูว่าเนี่ยกว่าอิเล็กทรอนิกส์จะโดนน้ำท่วมเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ สูงมากเพราะมันอยู่บนนี้เลยนะครับซึ่งกล่องอันนี้คือกล่องในส่วนของตัวกล่องควบคุมของชุด Ford ECU จะอยู่บริเวณนี้นะครับการเก็บการแยกวางแล้วก็อันนี้ถูกใจคนที่ต่างประเทศกับคนไทยแน่นอนเพราะเมืองไทยมันร้อนเขาสังเกตดูไหมครับว่าเขาจะวางท่อแอร์ไว้บริเวณฝั่งนี้ซึ่งฝั่งนี้ มันไม่มีความร้อนนะครับ มันไม่ร้อนมากฝั่งนี้นะฝั่งนี้อินเตอร์ไม่ร้อนเพราะอินเตอร์ฝั่งนี้มันเป็นอินเตอร์ที่ผ่านความเย็นมาแล้วซึ่งความร้อนอยู่บริเวณนี้นะครับนะเวลารถวิ่งไปเทอร์โบดูดอากาศเข้าบริเวณนี้ใช่ไหมครับเทอร์โบคายออกมาผ่านอินเตอร์คูลเลอร์ลมก็พัดเข้าไปตรงนี้นะอากาศตรงนี้เป็นส่วนเย็นบริเวณนี้จะเย็นเขาก็เลยต้องวางตัวท่อแอร์กับแบตเตอรี่ไว้บริเวณนี้คุณผู้ชมทำให้แอร์ของ Ford มันเย็นเร็วเย็นไวนะครับแล้วก็มีฮีเตอร์ด้วยแล้วสังเกตดูว่าช่วงบริเวณนี้มันจะโล่งๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาใช้ในส่วนตัวพัดลมไฟฟ้าหมายความว่ามันไม่มีสายพานจากเครื่องเนี่ยแบ่งมาทำงานคือเอาง่ายๆอ่ะเครื่องทำงานของมันไปเองนะครับไม่ต้องมาแบ่งกำลังอ่ะมาพัดพัดลมบริเวณนี้เพราะพัดลมตรงนี้ต้องใช้นะครับเวลาที่รถวิ่งเพื่อหรือว่าจอดเพื่อระบายความร้อนในบริเวณนี้แต่เนี่ยคือควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่เห็นว่าโช้คมีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีมาจากโรงงานนะครับเราเป็นคนติดตั้งให้ลูกค้านี่อันนี้คือของ standard เขาที่มีมานะครับทีนี้ในส่วนของตัวห้องเครื่องประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว อุปกรณ์ตกแต่งกันบ้าง รถเดิมคือสีดำคุณผู้ชมแล้ว wrap ออกมาเป็นสีดำด้านแบบนี้พร้อม อันนี้ผมลืมด้วยนะเพิ่งจะมาติดเมื่อกี้นี่นะครับไม่รู้ฉีดน้ำหลุดหรือเปล่านะก็คือให้เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินบริเวณนี้เป็นกระจังหน้าของตัว Victor แต่ชุดแต่งด้านล่างที่เห็นเนี่ยเป็นของ AKC คุณผู้ชมแล้วด้านล่างเนี่ยผมไม่ได้ wrap นะครับผมเลิก wrap แล้ว นะครับเพราะว่ามัน wrap ยากตรงนี้ก็เลยทำสีให้มันเป็นสีดำด้านแบบนี้มาเลยนะครับจากโรงงาน AKC นะครับงานดีพ่นเนี้ยบนะครับสังเกตดูว่าเนียนเป๊ะๆเลยนะครับและเซ็นเซอร์ด้านหน้าของตัวสปอร์ตนะครับเราจะเห็นว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้ายังมีให้อยู่นะครับตัวสปอร์ตจะอยู่บริเวณนี้นี่ยังมีให้ แล้วก็กล่องเรดาร์ที่เป็นกล่องควบคุมก็คือให้รถมันขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างจากคันหน้า แล้วก็รุ่นนี้มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะ มีระบบก่อนชนกับหลังชนให้ด้วยนะ ช่วยหักพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้เขาเรียกว่า Multi Reflector คุณผู้ชม ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับไฟหน้าของคันนู้นที่เป็น bi-matrix นะ ถ้าเป็นพวกตัวท็อปกระบะ Wildtrak ตัวท็อป Raptor จะเป็นไฟหน้าแบบ bi-matrix แต่ถ้าเป็นตัว Everest Sport เนี่ยมันจะเป็นไฟหน้าที่เขาเรียกว่า Multi Reflector ถามว่า Multi Reflector เนี่ย มันสว่างสู้ตัวที่เป็นตัวท็อปได้ไหม ก็ไม่ได้หรอกครับนะครับ แต่มันก็ดีกว่าเดิมที่เป็นหลอดไส้ HD เหมือนเมื่อก่อนนะ สมัยนี้ก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ รถเก๋งหลักๆ ก็จะใช้แบบนี้กันเยอะเนาะ ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่สว่างก็สามารถที่จะเปลี่ยนโคมเป็นของตัวท็อป Raptor ได้ แล้วก็มีบริการเปลี่ยนให้นะครับนะ ต้องบอกว่าราคาของค่าโคมไฟไม่แพงหรอก แต่ราคาไอ้กล่องควบคุมแพงกว่านะครับนะหน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟนะคุณผู้ชม จะเป็นไฟซึ่งมันก็จะติดเวลาที่เขาเรียกว่าอะไร เวลาที่เราแบบสตาร์ทเครื่องขึ้นมาอะไรเงี้ยเนี่ยจะติดประมาณนี้นะ เป็นสีๆประมาณเนี้ยให้ลูกค้าขึ้นมาดูก็ติดพร้อมกับ daytime นะ daytime ก็คือไฟวิ่งกลางวันเป็นเส้นตัว C clamp นั่นเองนะครับ คันนี้เปลี่ยนล้อใหม่ด้วยนะครับผู้ชมเป็นขอบ 20 แล้วก็พี่เขาบอกว่าต้องการความเงียบนะ ก็เลยใส่เป็นยาง Toyo Open Country AT เป็น All Terrain ให้ ต้องบอกว่ายางในบ้านเราเนี่ยที่ฮิตกันเลยนะครับ มันจะมียาง HT คือยางเดิมนะ เป็นยาง HT ก็คือเป็นแบบทางเรียบอย่างเดียว ข้อดียางทางเรียบคืออะไร ก็ 1 ประหยัดน้ำมันนะครับ 2 เงียบ แต่ข้อเสียคือไม่ทนรั่วง่ายนะครับ แล้วก็ลุยไม่ได้เยอะมาก อันนี้มันสามารถลุยได้แล้วโอกาสที่มันจะโดนอะไรแทงนิดๆหน่อยๆที่ละรั่วเนี่ยมันยากมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้สมบุกสมบันเหมือนยาง RT นะ Rugged ที่เป็นยางฝุ่นหรือว่ายาง mud terrain แต่พวกนั้นจะมีการเสียงดังขึ้นมานะครับ ทีนี้เบรกเนี่ยก็เลยให้ลูกค้าลองเบรกเดิมไปก่อนนะ ลองเบรกเดิมไปก่อนว่าใช้แล้วชอบไหมนะครับ แต่ส่วนมากแล้ว ซื้อไปไม่ถึงเดือนครับ เดี๋ยวก็กลับมานะครับนะ ก็ให้ลองใช้ดูก่อน ซึ่งถามว่าเบรกเดิมมันดีไหมมันก็ดีครับนะมันก็ดี แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งถ้าลูกค้าต้องไปแบบ เที่ยวภาคเหนือ ซึ่งพี่เขาอยู่ภาคเหนือจริงๆนะครับ ถ้าเราเที่ยวเหนือในช่วงเทศกาลนะสังเกตว่าตอนลงดอยมันมีคนเที่ยวเยอะ คุณก็ต้องเหยียบเบรกค้างอยู่งั้นเหยียบไปเหยียบมารถเบรกไหม้นะครับเขาเบรกกันนาน คือจานเดิมผ้าเบรกเดิมเนี่ยเขาไม่ได้รองรับออกมาเพื่อให้มันทนร้อนได้แบบ 600-700 องศาแบบนั้นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้พวกแบรนด์ Nexter แบรนด์พวกแบบ Brembo ที่เขาทำผ้าเบรกเซรามิกขึ้นมาเนี่ย แต่มันมีเสียงดังไงข้อเสีย มันเพื่ออะไรก็เพื่อนี่แหละครับนะเพื่อให้มันรับความร้อนได้เยอะๆ จะได้ไม่ต้องเบรกไหม้อะไรกันนะครับเนาะก็อันนั้นก็เป็นอนาคตของลูกค้าที่เขาจะทำหรือไม่ทำนะ ถ้าจบก็เบรกเดิมก็จบไม่จบก็ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังก็ไม่ว่ากันเพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตัวยางเนี่ยนะครับ ก็เลือกให้พี่เขาเป็น AT เพราะมันจะมีความเงียบมากกว่านั่นเอง ส่วนสเปครถคันนี้ไม่ได้โหลดไม่ได้ยกนะครับ ซึ่งพี่เขาก็ต้องการยกแต่ว่า ทำแค่นี้ก่อนนะ ลองดูก่อน แบบนี้ผมว่ามันใช้งานได้ดีแล้วนะ โช้คเดิมลองของฟอร์ดดูมองเลยว่าโช้คเดิมเนี่ย ขับได้ดีแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ไปโหลดไปอะไรนะครับ ในส่วนตัวด้านข้างรุ่นนี้ออปชั่นความปลอดภัยมีให้ถุงลมนิรภัย 7 จุดผู้ชม กล้องรอบคัน 360 องศานะรวมถึงนี่แม่โชว์ให้ดูนานแล้วนะครับนะก็คือเวลาที่เราเข้าป่าเข้าเขาเนี่ยกระจกมันไม่มีเกลียวนะครับ เวลาที่มันโดนต้นไม้โดนอะไรเงี้ยมันจะไม่หักนะคุณผู้ชม แล้วมันมีตัวนี้นะเป็น blind spot mode จะเป็นไฟส้มๆขึ้นเวลาที่มันมีรถออกมาเจอเราในมุมสายตาอับอ่ะก็คือบริเวณข้างเรามองไม่เห็นหรอกกระจกมองไม่เห็นก็จะมีไฟส้มเตือนว่าอย่าเพิ่งเลี้ยวนะอะไรนะครับ ด้านบนนะก็เป็นสีดำนะทำมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกันสาดผมบอกเลยว่ารถที่ wrap มาเนี่ยนะครับต่อให้พี่จะยังอยากติดวันนี้ผมก็ไม่ติดให้นะผมบอกเลยว่า หลายเดือนแล้วค่อยติด แล้วจริงๆผมบอกเลยนะกันสาดเอาจริงผมไม่อยากให้ติดในถ้าเป็นลูกค้าผมเนี่ยคือไม่ให้ติดแทบทุกคนเลยนะครับ เพราะอะไรสังเกตดูตรงนี้ครับรถฟอร์ดเนี่ย ฝากระโปรงไม่เหมือนชาวบ้าน เขาทำมาดีแล้ว ตอนที่เขาทดสอบหลัก aerodynamic เนี่ยเขาทำมาดีแล้วว่าลมมันต้องวิ่งอย่างนี้ ผ่านตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปบนนี้แล้วก็ไปเลย แต่เมื่อเราเอากันสาดมาใส่คุณผู้ชม ลมผ่านฝากระโปรงมานูนๆอย่างเงี้ยมาตีกันสาดอีกมีเสียงครับ มีเสียงแบบชุดชุดชุดมันรำคาญอ่ะมันเป็นเสียงที่พูดไม่ถูกนะ แต่มันรำคาญมากๆนะครับ ก็เลยจริงๆอย่าติดดีกว่านะผมบอกเลยว่าอย่าติดนะครับนะให้มันออกแบบมาเป็นหลักพลศาสตร์ของเขาแบบนี้ดีแล้วนะครับ ในส่วนของตัว ด้านหลัง ช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าช่วงล่างของ Ford เนี่ย โคตรเทพ ช่วงล่างในบ้านเรานะคุณผู้ชมมี 4 link 5 link multi link แล้วก็นี่เลยครับ Watt link ซึ่ง Watt link ต้องบอกว่าจริง ๆ มันอยู่ในรถที่เป็นรถราคาแบบ range แบบ 4-5 ล้าน up นะ แต่ Ford ใส่มาให้ในรถราคาไม่ถึง 2 ล้านนะ ใส่ไม่ถึง 2 ล้าน ก็ติดมาให้ช่วงล่าง Watt link ต้องบอกว่า Watt link มันเป็นยังไงนะครับ มันก็เหมือน four link แหละ แต่มันแค่มีคานจับอยู่ หมายความว่าถ้าเราเนี่ยไปขับออฟโรดพื้นถนนเนี่ยล้อหนึ่งมันไม่ลงพื้น แต่อันนี้มันลงทุกอัน ต่อให้ล้อมันไม่เท่ากันนะ ล้ออันนึงอยู่บนล้อนึงอยู่ล่าง มันลงพื้นหมดครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบพวกคานหรืออะไรเงี้ย มันก็จะลอยอยู่ข้างหนึ่งนะครับ การขับขี่ให้มันมีความนุ่มนวลและเกาะถนนมากกว่านั่นเอง ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นว่าเบรกด้านหลังจะเล็กกว่าด้านหน้าถ้าเป็นเบรกเดิมนะครับ ซึ่งเบรกด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น pot เล็กกว่านะ การจับการอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนตัวด้านหน้านะครับ ส่วนมากลูกค้าสังเกตไหมว่าเขาจะฮิตเปลี่ยนที่แบบเป็นเบรกที่ขยายจานขึ้น แล้วก็มีเบรกด้านหลังเป็น4 pot ขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับไม่มีอะไรมากนะ นี่ที่ของ Ford มีให้คือตัวนี้ครับ Ducktail ซึ่งต้องบอกว่าสังเกตว่าเวลาขี่รถ Ford ทำไมเราไม่ค่อยเห็นแบบฝุ่นมันเกาะๆเยอะๆนะเขาออกแบบมานะ ให้ฝุ่นมันไม่เกาะเข้าไปเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับ ตอนที่ผมไปเรียนกับอาจารย์สุพจน์นะเขาเล่าให้ฟังแล้วก็รอวิชาเลยเอามาให้เล่าให้ลูกค้าฟังนะครับ ก็เพื่อเป็นตัวแบบไม่ให้มันเข้าไปติดบริเวณนี้นะครับนะด้านหลังไฟท้ายประมาณนี้ ด้านหลังเป็นท่อ หลอกเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นของ AKC นะครับ ก็ดูสวยเรียบๆดี ในส่วนของตัวด้านท้ายคุณผู้ชมนะด้านท้ายนี่ ไฟฟ้า นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนี่เรา wrap มาให้เรียบร้อยเนียนๆนะแต่ว่าในส่วนของตัวแถว3ตัวเนี้ยนะครับมันจะยังต้องใช้ในส่วนของตัวเป็นการแบบเชือกดึงนะเชือกดึงแล้วก็พับอย่างนี้นะครับมันไม่ได้ใช่แบบว่าพับเป็นไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปแต่ถามว่าจำเป็นไหมล่ะนะครับก็ไม่ได้จำเป็นเพราะเต็มที่จะพับสักกี่รอบเชียวนะถ้าใช้กันแค่2คนสามีภรรยาจะได้พับแค่ไหนก็พับทิ้งตลอดยาวอ่ะผมใช้อยู่ก็พับตลอดชีวิตอ่ะไม่ได้เปิดเลยนะครับตัวนี้ก็มีระบบ Protect Jam กันหนีบให้นะครับนะตรงนี้ ประมาณนี้นะครับเราสามารถเลือกระดับได้นะว่าให้มันเปิดมาแล้วมันอยู่ประมาณไหนบางทีลูกค้าตัวเล็กมากๆให้มันอยู่แค่นี้เราก็เลือกได้ว่าให้มันอยู่ประมาณไหนนะครับทีนี้ขอมาดูในส่วนของตัวด้านในรถกันนิดนึงนะครับ ด้านในรถของตัว Everest Sport ผู้ชมเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาเราเห็นว่ามันเป็นเบาะหนังสีดำนะครับดำทะมึนทึนแบบนี้เลยนะครับดำหมดเลย นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ยาวประมาณนี้คุณผู้ชมนะเป็นเกียร์ยาวแบบนี้นะครับไม่ใช่เกียร์มัวนะอันนี้เกียร์ยาวนะครับเป็นแบบนี้เลยคือสามารถเข้าเกียร์ธรรมดาได้ที่ตรงนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดาบวกลบได้มันจะมีเกียร์ D ให้เลือกเกียร์ M ให้เลือกแล้วสามารถที่จะเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับนะ ส่วนหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าหน้าจอในฝั่งของตัวคนขับอ่ะมันจะไม่เหมือนกับตัวรถที่มันเป็นแบบไอ้นี่นะครับของ Wildtrak หรือตัวท็อปนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแป๊บนึงนะครับ แต่ว่าไฟสูงออโต้มีให้นะเห็นไหมนี่มีคำว่าตัว A ขึ้นมานะครับเมื่อมีตัว A ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าไฟสูงออโต้เนี่ยพร้อมทำงานนะครับ ทำงานออโต้ให้เลยตัวนี้ส่วนหน้าจอเนี่ยเท่าตัวท็อปพวก Raptor เลยนะครับ12 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ดูหน้าจอกล้องรอบคันอะไรพวกนี้ได้นะครับ ที่เก็บของนะครับนี่เก็บของได้ไม่มีตู้เย็นแล้วนะครับตรงนี้ชาร์จโทรศัพท์ wireless นะครับแอร์ปรับอิสระซ้ายขวาแยกได้นะเกียร์ที่ผมบอกเนี่ยเข้าบวกลบบริเวณนี้นะครับในส่วนของตัวปุ่มนะครับนะปุ่มเนี่ยจะมีปุ่มส่วนตัวปรับโหมดนะเห็นไหมจะมีปรับโหมดมันก็จะขึ้นเป็นตัวกราฟิกแบบนี้ขึ้นมาว่าโหมดปกติโหมดถนนลื่นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ นะโหมด ลากพ่วงนะก็แต่ละโหมดก็จะไม่เหมือนกันนะครับนะอยู่ที่เราเป็นคนกดการใช้งานสามารถกดได้เลยตอนที่ขี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกเนี่ยเป็นเบรกมือที่เขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับนะเบามากนะถ้าเราขี่ไปไวมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถดึงเข้าหาตัวปรับขึ้นปรับลงได้นะสำหรับตัวเอเวอเรสต์และกระจกเนี่ยตัดแสงครับมีใครส่องไฟสูงใส่บอกเลยว่าไม่แสบตาเพราะมันเป็นตัดแสงและเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับก็โอเคนะครับก็จะขอจบการรีวิวเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตเพียงเท่านี้นะครับลูกค้าใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างที่ลงไว้ให้นะครับอยากซื้อรถก็ติดต่อ Max CAR168 มาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ